ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom ที วี ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน application RSU Wisdom ที วี ดาวน์โหลด application ได้ที่ Google Play และ App Store
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดเราจะพูดถึงเรื่องของประสบการณ์ดูหนังนะครับผมเชื่อว่าคนนะฮะโดยเฉพาะวัยทำงานขึ้นไปเนี่ยนะครับจะคุ้นเคยกับคำว่าหนังกลางแปลงนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆเลยนะครับแต่ว่าวันเวลาผ่านไปนะครับมันมีคำใหม่เกิดขึ้นมานะครับนั่นก็คือแอนิเมชันกลางแปลงนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึงเทศกาลแอนิเมชันกลางแปลงนะครับที่จัดขึ้นโดยน้องๆนะครับคณะดิจิทัลอาร์ตมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองนะครับวันนี้นะครับมีน้องสองคนมาร่วมพูดคุยกันนะครับคนแรกครับน้องภูริทัศน์น้อยเหน่นะครับปีสองแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับก็คือน้องภาณิศาอุดมเรืองเกียรติปีหนึ่งนะครับทั้งสองคนจากสาขาวิชา Visual Effect นะครับคณะดิจิทัลอาร์ตมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
อ่า
รับ
แนะนำตัวกันก่อน
น้องน้องฟอร์ดนะ
ครับ
น้องฟอร์ดและ
ครับแล้วก็
น้องนุ่น
น้องนุ่นอืม
ครับผม
นิดนึงค่ะ แล้วก็น้อง
มีมีอีกน้องอะไรฮะนี้
นี่ น้องดีโพด
น้องดี
ดี
ดีโพด
โพดดี
โพด
ครับผม
โพดอ่าเดี๋ยวเรามาถามเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาถามว่าเกี่ยวกับอะไรนะดีโพดเนี่ยนะ
อืมโอเค นะคะอันนี้เก็บไว้หลังสุดนะคะ อย่างแรกที่พี่อยากจะรู้ก็คือว่าแอนิเมชันกลางแปลงคืออะไรคะ หลายคนอยากทราบเนอะ
อ่าเนื่องด้วยนะครับสาขาคอมพิวเตอร์อาร์ตของเราเนี่ยนะครับของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยทำงานเกี่ยวกับแอนิเมชันอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับผมทีนี้เราก็มา adapt ให้เราทำยังไงให้มันคลาสสิกและน่าสนใจยิ่งขึ้น
อืม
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 นะครับเราก็เลยนำมารวมกับ
อืม
จอกลางแปลง
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ที่เริ่มจะหายไปแล้วนะครับ
ครับ
อ๋อ
ใช่ครับเราก็นำงานแอนิเมชันเนี่ยมาฉายที่จอกลางแปลงที่มอรังสิตเลยครับ
อืม อืม อืม
โอ้เป็นความคิดที่ดีเนาะ
ใช่นะครับคืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยว่าคนวัยทำงานขึ้นไปเนี่ยจะคุ้นเคยกับคำว่าหนังกลางแปลงแต่แต่
ค่ะ ใช
ครับ
รุ่น่น้องๆคือปกติเคยได้ดูหนังกลางแปลงทั่วๆไปไหมฮะ
ไม่ค่อยมีโอกาสแล้วครับ
ไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหม
เนาะแต่รู้จักใช่
ใช่ครับ
แต่รู้จัก
ไหมคะ
รู้จักครับ
ใช่ไหมเออแล้วทำไมถึงได้ไปเอาคำว่าอะไรนะ
อืม กลางแปลงกับแอนิเมชันมาผสมและรวมกัน
แอนิเมชันกับกลางแปลงมาทั้งๆที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ดูจักแล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงหลักการทำงานของมันอะไรเงี้ยฮะ
อืม
เอ่อตอนเอ่อก็คือเราต้องศึกษาก่อนนะครับว่า
อืม
ค่ะ
เอ่อทั้งสองอย่างเนี้ยมันมันสามารถเข้าด้วยกันเปล่า
อืม
ค่ะ
ได้หรือเปล่าแต่ว่าหลักการทำงานก็คล้ายๆกันนะครับผม
ครับ อืมคล้ายๆกันใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอยากให้สนุกมากขึ้นก็เลยใส่คำว่า
อืม
ใช่
แอนิเมชันเข้าไป
เรา ถูกต้องครับ
นะคะทีนี้วัตถุประสงค์ดีกว่าในการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยนะคะทำไมถึงมีการจัดงานขึ้นคะ
อืม อืม
ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าทางสาขาคอมพิวเตอร์อาร์ตของเราเนี่ยทำงานเกี่ยวกับแอนิเมชันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะนำเสนอผลงานตรงเนี้ย
อืม
ผ่านไปในรูปแบบใหม่ๆบ้าง
อ
อืม
นะครับผมบวกกับ
ืม
คณะตึกแปะชาวคณะตึกแปะของเราเนี่ย
อืม
ค่ะ
เอ่อเด็กของมรังสิตเนี่ยเก่งในด้านศิลปะอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม
อ่า
มีงาน handmade อะไรมากมาย
อืม
นะครับมีของแบรนด์เป็นของตัวเอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราจึงเปิดโอกาสตรงนี้ครับจัดตลาดนัดขึ้นมาเลย
อืม อ๋
ให้
อ
อ๋อ
นักศึกษานำของ handmade ของตัวเองเนี่ยฮะ
อืม
ที่เราทำเอง
อืม
ใช่ครับไป
ถูกป่ะ
อืมอืม
ขายกันเลยเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตด้วย
โอ้ดีดี
อ๋อ
นะครับ
จริงๆถ้าเกิดพูดไปพูดมานี่คล้ายๆงานวัดเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็น
ดี ค่ะ อืม
ใช่
งานวัดตามอ่าชนบททั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีฉายหนังกลางแปลง
จ้ะค่ะ ใช
มีขายข่องมี
อ่ะใช
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรแบก่กระดิน
อ่
ครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็คล้ายๆกันเลยแต่ว่าเป็นการฉายแอนิเมชันกลางแปลงแล้วก็
า ค่ะ
ใช่ครับ
มีเอางานศิลปะที่เป็นฝีมือของน้องๆเองนี่แหละมาขายในงานด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มีการฉายหนังให้ดูด้วยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับผม
ทีนี้ถามต่อเลยดีกว่าว่าหนังที่เอามาฉายเนี่ยทั้งหมดกี่เรื่องแล้วมีเรื่องอะไรยังไงบ้างฮะ
โอ้โห ค่ะ อ่ะน้องนุ่นค่ะ
ค่ะหนังที่มาฉายนะคะก็มีทั้งหมดสองเรื่องค่ะเรื่อง
ครับ
ค่ะ
หนึ่งก็เป็นฝีมือคนไทยทำ
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องยักษ์นั่นเองค่ะอย่างที่
เรื่องยักษ์
อืม
หลายๆคนรู้จัก
อ่
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่สองค่ะเรียกว่าเป็นตำนานเกือบจะตำนานแล้วของ
า
ค่ะ
แอนิเมชันเลยนะคะชื่อเรื่องว่า
ครับ
Spirit Away ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นเป็นแอนิเมชันหนึ่งที่ดีมากๆแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยค่ะ
ค่ะ
Spirit Away นี่คุ้นๆมากเลยอ่ะ
จากจิบลิสตูดิโอ
ชิบิใช่ไหมฮะ
อ
ใช่ค่ะ
คือเป็นืเป็นแอนิเมชันที่ดังมากๆเลยนะครับ
ม
ใช
เรื่องนี้ผมชอบ่มากๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะแล้วแต่ละเรื่องใช้เวลาในการฉายกี่นาทีคะ
อ๋อ
ก็ร่วมๆเกือบสองชั่วโมงค่ะ
อ
อืม
แต่ต่อเรื่องนะคะก็ตาม
ืม
อืม
มาตรฐานของความยาวของหนังเลยค่ะประมาณ
ค่ะ
อืม
ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นค่ะ
อืมครับผมทำไมถึงเลือกสองเรื่องนี้มาฉายครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยหนังเกี่ยวกับแอนิเมชันก็คือเยอะ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ เยอะมากใช
ครับ
มากๆอืม่
อ่าก็เพราะเรื่องสองนี้เพราะว่าเอ่อเนื่องด้วยเป็นเป็นงานที่คนไทยทำหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นหนังที่ดูง่าย
อืม
อ่า
นะครับเข้าใจง่าย
ค่ะ
อืม
นะครับผมก็เลือกมาให้ให้ได้ชมกันในวันนั้น
อืมอันนี้คืออันนี้คือเราเป็นคนเลือกเองหรือว่าเรามีการพูดคุยกับเพื่อนๆคณะผู้จัดทำหรืออาจารย์อะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
หรือว่าอาจารย์
อ๋อมีอาจารย์เอ่อคอยแนะนำครับอาจารย์เป็นคนเอ่อปรึกษาแล้วก็แนะนำมาให้เลือกครับ
แนะนำด้วย อ๋
อืม
ครับ
อ
คือเดี๋ยวนะคะงานเนี่ยจัดขึ้นสองวันที่พี่ทราบมาแล้วหนังที่มาฉายคือวันละเรื่องไหมคะหรือว่าวันละสองเรื่องหรือ
ใช่ครับ ครับ
อืม
ยังไงคะ
วันละเรื่องครับ
วันละเรื่องใช่
อ๋อวันละเรื่อง
ครับ
ไหมคะ
ก็คือจะมีจะมีแค่สองสองวันแล้วก็วันละเรื่องเท่านั้นแสดงว่าคนที่เขามาดูเนี่ยก็จะดูได้แค่รอบเดียวถูกต้องไหมฮะ
ครับ
อ๋อไม่มีการใส่ฉายซ้ำอะไรอย่าง
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
งี้เออ
ต้องมาทั้งสองวัน
อ๋อ
ต้องมาทั้งสอง
เลย
อืม
ใช่
วัน
ว่าทีนี้เดี๋ยวก่อนถามถึงก่อนเห็นบอกว่ามีการจับรางวัลด้วย
เออคืออะไรจับ
ยัง
อ่า
รางวัล
ไงคะมีอะไรบ้าง
เรื่องการจับรางวัลเนี้ยค่ะต้องไปลุ้นกันหน้างานค่ะว่าเราจะแจกเป็นอะไรค่ะมันนี่เป็น
หรอ ไม่บอก
อืม
เป็นกลการที่แบบหลอกล่อให้
หรอ
ใช่
คนมาด้วยอ่า
นั่นไง ทำไมต้องเอาของรางวัลมาล่อเนี่ย
อ่า <laughs> ต้องไปลุ้นกัน
<laughs> อยากไปเลย
ค่ะ
บ้านที่ดินพร้อมรถ
โอ้โหอาจจะเป็นรถว่าไป
<laughs> อะไรอย่างนั้น
รถโมเดล
รถโมเดลนะ
เออ เออไม่
<laughs>
ค่ะ
แน่ไม่แน่ก็คือต้องไปลุ้นกันที่งาน
นะคะ
ใช่ค่ะ
คือคือนอกจากจะมีขายของฉายหนังมีแจกรางวัลด้วย
อืม อ่ามีการจับรางวัลด้วย
ใช่มีอาหารด้วยค่ะ
มีอาหารนี่หมายถึงว่ามาแจกหรือว่ามามามาขายฮะ
ใช่ อ่ามาขายค่ะเหมือนแบบแยก
เอาเป็นซุ้ม
อืม
บูธ handmade กับบูธอาหาร
อ๋อเฮ้ยก็ถือว่าเป็น
อืม
อืม
เทศกาลที่แบบว่าใหญ่พอสมควร
ใช
ใช่ครับ
ค่ะ
อันอันนี้จัดมากี่ครั้งแล้วนะครับสามที
่
เป็นครั้งแรกครับผมเป็นครั้
อันนี้ครั้งแรก
ครั้งแ
งแรกเลย
เลย
รกอืม
โอ
นะครับเป็นครั้ง้แรกเลย
แล้วรู้สึกยังไงบ้างเนาะอันนี้คือครั้งแรกในการจัดงานแล้วก็ปีปีสองใช่ไหมคะปี
เออนั่นน่ะสิ
ใช่ครับ
ปีปีปีสองกับปีหนึ่งใช่ไหม
สอง กับปีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
เป็นยังไงบ้างเนาะครั้งแรก
ก็เป็นครั้งแรกนะครับก็เลยแบบรู้สึกกดดันนิดนึงว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่าแต่ว่าก็
ครับ อืม อืม
ค่ะ
พยายามกันเต็มที่อะครับผมจะให้
อืม
ค่ะ
งานมันออกมาดีที่สุด
ครับ
ครับ
เนาะ
แล้วภายในงานเราสองคนนี้ทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างฮะ
ก็เดี๋ยวจะเป็นพิธีกรดำเนินในรายการในในงานนะครับ
อ๋อทั้งคู่เลย
อ๋อ
หรือเปล่า
คือเหมือนเราจะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะเราก็จะ
ใช่
ค่ะ
มีฝ่ายที่เป็นประดิษฐ์ของมี
อืม
ใช่
อ๋อ
อืมอืม
ฝ่ายอ่าประชาสัมพันธ์
อืมอืม
ค่ะ
ว่าไปค่ะ
ค่ะ
อืมถามต่อ
<laughs>
ค่ะ
อ่ามีบุกี้จะ
นะ
อ่ะ
พูดอะไรฮะ
เดี๋ยวพูดอีกอย่างหนึ่งจริงๆ นอกจากมีบูธแล้วใช่ไหมคะ มีหนังกลางแปลงมี
ค่ะ
เออ
บูธอาหารแล้วเรายังมีการเล่นดนตรีอะคูสติกด้วยค่ะ
อ่า ว้า
ใช่คือ
อ๋อ
ว
ให้แบบว่าเด็กๆชาวมหาวิทยาลัยรังสิตได้มาแสดงฝีมือทางด้านดนตรีอีกด้วย
อือฮึ อืม
อื
ค่ะ
อันนี้คือก่อนหนังเล่นหรือว่าหนังเลิกฮะหรือยังไงฮะ
ม
ก็ก่อนหนังเล่นครับผมก็จะมี
ค่ะ
อ๋อ
เอ่อเพลงคลอคลอครับให้เดิน
เหมือนเป็นการ
ค่ะ
บรรยากาศ
โหมโรง
นะ
อ่า
อ่าโหมโรงเบาๆนะครับ
คะ ค่ะ
ใช่ครับ
น้องๆคาดหวังกับงานนี้ยังไงบ้าง
ก็หวังว่างานคนจะแบบมาสนใจ
เออ
เนาะ
แอนิเมชันแล้วก็เอ่อสนใจงาน
ครับ
handmade ของเพื่อนๆมอรังสิตที่มาขายด้วยกันนะครับผม
อืม อืม
อืม
ก็เป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กัน
ครับผม
แต่ทีนี้อยากคุยกับมัสคอตแล้วค่ะยืน
จริงอยากคุยเหมือนกันเนี่ย
มา
เฉยๆ
ยืน
อยากคุยจังเลยเชิญเชิญดีไหมคะเชิญมา
นานมากเลยเป็นไงครับตัวนี้ น้องน้อง
เชิญ
ตรงกลางหน่อย
อะไรนะน้องนิโพธเหรอ
ใช่ครับน้อง
นะคะ เล่า
ทำไม
โทษครับ
ให้ฟังหน่อยทำไมต้องมีมัสคอตทำไมต้องมีน้องคนนี้อธิบายความเป็นมาเป็นไปนะคะ
ทำไมต้องนิโพธ เออต้องเป็นเหมือนเหมือนป๊อปคอร์นเบาๆนะเนี่ย
อ่า เป็นธีมของงานด้วยครับผมเพราะว่าในงานเนี่ยธีมของงานเป็นงานคลาสสิกนะครับผมแล้วก็เอ่อข้าวโพดก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์เหมือนทุ่งเหมือนบ้านไร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ เนาะค่ะ
อืมอ๋อคือธีมงานของเรานี่คือไม่ได้จะทำเป็นแบบว่าทันสมัยใหม่อะไรขนาดนั้นใช่ไหม
เพราะว่า อ๋อ
อืม
แต่ว่าคือจะย้อนยุคกลับไปเป็นแนวคลาสสิก
ไม่ครับ ใช่ครับผมเป็นคลาส
อย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
กลางแปลงไงกับ
สิกเลยกลาง
อ๋อกลาง
แอนิเมชันรวม
แปลง
แปลงอ๋อ
กันอืมค่ะ
อ่า
แล้วทำไมต้องเลือกเป็นข้าวโพดนะฮะขออีกที
ก็
เกี่ยวกับเป็น บ้านไร่ท้องทุ่งแล้วก็
ใช่แล้วก็ป๊อปคอร์น
อืม
อ๋อป๊อปคอร์น
ในหนัง
อ
ดูหนังไงดูหนังไง
ด้วยใช่ก็
ืม
เออ
เออเข้าใจคิดเนาะ
อืม
ครับ
โอเคอยู่
แล้วในงานนี้เอ่อน้องน้องน้องนิโพดนี่ต้องเดินทั่วงานเลยฮะทุกวันเลยป่ะฮะ
ค่ะ
เดินทั่วงานแน่นอน
จริงเหรอคนเดียวนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
เลยเหรอ
ใช่กำลังจะถามคนเดียวปะคะ
เดี๋ยวมีอีกครับผม
อ๋อมีหลาย
อ๋อ
มีหลายคนครับ
คน แสดงว่าแต่ละคนก็จะแต่งตัวไม่เหมือนกันปะคะหรือว่า
อืม
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมีธีม
เหรอ
อ่าเรามี character เป็นของตัวเองของ
อ๋อ
เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมอ่ะน้องสมมติวันนี้เป็น
เรา
อ่าน character ยังไง
ข้าวโพดแล้วแล้วคนอื่น
อ่า
คนอื่นเนี่ยฮะ
เหรอคะ
คนอื่นล่ะครับก็เดี๋ยวจะเป็นอ่าเดี๋ยวบางคนจะมีหัวฟงหัวฟูอะไรครับเหมือนข้าวโพงข้าวโพดมา
เป็นการสร้าง
อ๋อ
อ่าเหมือนข้าวโพดใช่ครับผม
สีสัน อ๋อ
เหมือนเป็นตัวมาสคอตงาน carnival อะไรอย่างงี้เบาๆนะฮะ
ครับ
เนาะเอาทำให้แบบ
แต่แต่แต่
คนสนใจ
ใช่ครับแต่นี่แอบละเอียดมากเลยนะแอบเห็นว่ามีแบบว่าเป็นเกล็ดแบบว่าอะไรนะเอ่อผง
อ่า
อ่
อะไรเงี้ยชี
ผง
า
ชีสอ
สอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเกี่ยวกับศิลปะจริงๆแล้วก็น้องๆเขามาจากเอ่อคณะที่เกี่ยวกับศิลปะแท้ๆเลย
ืม ใช่
ครับ
เนี่ยนี่รู้เลยนะฮะ
แต่พี่อยากรู้นี่ท่านี่คิดเองวะ <laughs> สั่นๆนี่อย่างนี้คืออะไรคะ
<laughs> อันนี้คิดเอง เออ
อันนี้คือคิดเอง
คิดเอง
อ๋อ
เออ
แน่นอน
เป็นท่าของน้องเฉพาะน้องข้าวโพด
เออ
คนนี้ด้วย
เออนะครับผมอ่ะเดี๋ยว
สุดยอดมากเลย
ครับ
ให้น้องๆบอกหน่อยดีกว่าครับว่างานนี้จัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
อ่ะงานนี้ครับจัดขึ้นนะครับวันที่ สามสิบ เมษายนและ หนึ่ง พฤษภาคือพฤหัสอ่านะ
อืม
ค่ะพุธ
ครับ
พุธพฤหัสนะฮะ
พุธ
พฤหัส
พฤพฤหัสศุกร์
อ้าวพฤหัส
อ่า
เอาเอาเอา
ศุกร์เอาใหม่ใหม่
พฤหัสศุกร์
พฤหัสขออภัยครับพฤหัสศุกร์
พฤหัสศุกร์อ่า
อ่า
ครับงานนะครับจะจัดขึ้นที่หน้าตึกพัฒนาแกลเลอรี่
ค่ะ
ครับ
นะครับตรงลานจอดรถนะครับ
ค่ะ
อืม
ตรงลานจอดรถก็คือปิดทั้งลานเลย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
กี่โมงถึงกี่โมง
สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มครับ
อืมอันนี้คือถ้าเกิดใครอยากจะไปร่วมงานต้องไปมีการลงทะเบียนก่อนไหมหรือว่าเดินเข้างานได้เลยฮะ
อืม ค่ะ
งานเข้าฟรีแน่นอนครับแต่ว่าเราจะมีบัตร
อ๋อ
นะครับบัตร
อืม
เป็นบัตรที่ลุ้นไว้ลุ้นโชค แต่ว่าเดี๋ยวผมจะออกแจกเองเลย
ก็คือการจับรางวัลถูกต้องไหมอ๋อ
อ่าใช่หางบัตรนี่เอาไปลุ้นรางวัลกันในงาน
อืม
นะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราจะยังไม่บอกว่าเราจะแจกวันไหน เราจะแอบแจกกันอ่า
อ๋อ
อืม
ต้องตามหา
มีเซอร์ไพรส์
ถูกต้องครับต้องมาตามหากันเลยบัตรเนี้ยลุ้นเราไปลุ้นรางวัลกัน
เออ เออ อะไรอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับ
นะครับ
แต่นิดนึงพี่อยากทราบว่าคนที่ไปร่วมงานเนี่ยเขาจะได้อะไรกลับไปบ้างเนาะสำหรับการที่ไปร่วมงานในครั้งนี้และเป็นครั้งแรกของเราสองคนและก็น้องๆในคณะด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
หรือว่าน่าจะเป็นความประทับใจค่ะ คือนอกจากงานนี้อาจจะแบบนานๆทีเราได้เที่ยวกับเพื่อนเนาะ
ใช่
อืม
ก็อาจจะได้ชวนเพื่อนมา หรือว่าเราอยากให้พ่อแม่มาดูคณะที่เราเรียนว่าเออเราเป็นยังไงบ้าง
สนุกสนานเนาะ ค่ะ
อืม
ก็ได้พ่อแม่มาด้วยค่ะ
อืม
ความที่ได้รับกลับไปก็ความสนุก
ครับ
ค่ะ
จากการดูหนังแอนิเมชันได้ของ
ครับ
handmade
อืม
ค่ะ
อ่าความสุขจากการฟังเพลง
อืม
ค่ะ
นี้ค่ะ ก็แน่นอนค่ะความสุขค่ะ
นะคะ
แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายจริงๆให้น้องเชิญชวนครับมาเลยร่วมงาน
ครับ
สั้นๆเลยสองวันมาเอาเลยค่ะ
กันเยอะๆเลยสั้นๆเลยครับได้ใจความครับ
อ่าสำหรับขอเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆชาวรังสิตที่สนใจแล้วก็เพื่อนๆเอ่อนอกคณะนอกมหาลัยที่สนใจนะครับ
ค่ะ
เชิญมางานดีกลางแปลงนะครับของคณะดิจิทัลอาร์ตมหาวิทยาลัยรังสิตครับนะฮะจัดงานจะจัดขึ้นวันที่
อืม
สามสิบ พฤษภาและ หนึ่ง เมษายนนะครับ สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มมาร่วมสนุกกันได้ครับ
ครับผมอ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสามคนนะครับขอบคุณนะ
ค่ะเอาละค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัั
บ
บ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนคุณผู้ชมคะและช่วงสุดท้ายของรายการในช่วงของ Wisdom Special นะคะจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
วง If Me Not
รู้บ้างไหมมีใครเฝ้ารอเธออยู่ตรงนี้อยากให้ทุกนาทีที่เราพบกัน
Artist Focus จากวิทยาลัยดนตรี
เธอ เคยลองเชื่อไหม ว่ามันคือพรหมลิขิตลาลาลา
มานีเรคคอร์ดจากคณะศิลปะและการออกแบบ พัฒโนอาจารย์พัฒจากคณะดิจิทัลอาร์ต
If I could just find the time, then I would never let another day go by. I'm over getting old. Maybe it's not my weekend, but it's gonna be my year. And I'm so sick of watching while the minutes pass as I go nowhere. And this is my reaction to everything I fear. 'Cause I've been going crazy, I don't wanna waste another minute here.
และพบกับวงอื่นๆอีกมากมายที่จะมาสร้างความสนุกในงานดีกลางแปลง สามสิบ เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภานี้ หน้าตึกแปด และพบกันนะครับ